ข้าวต้มสวน ก่อนมาขายกะเพราเราอยู่ประจวบอยู่กับพี่ชายพี่ชายเป็นตำรวจก็ทำกับข้าวให้เขาเหมือนเป็นแม่บ้านเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วจากนั้นพี่ชายเขาก็ย้ายมาเป็นตำรวจที่นี่เขาก็ชวนเรามาขายของเขาก็บอกว่าก็ลองมาดูถ้าไม่ดีก็กลับบ้านเรามันก็ขายได้เออมันก็เลยอยู่เลยตอนนั้นเราขายไข่เจียวอย่างเดียวก็คิดอะไรไม่ออก <laughs> ก็ขายดีเลยนะขายสิบบาทเองขายไปสักพักหนึ่งลูกค้าก็บอกว่าเจ๊ทำผัดกะเพราด้วยดีกว่านะกินกับไข่เข้ากันก็สักพักหนึ่งก็ทำก็นี่แหละกะเพราหมูนี่แหละยี่สิบบาทนี่ตั้งแต่เริ่มขายจนมาเพิ่งจะขึ้นราคาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่เองช่วงที่หมูแพงอ่ะขึ้นเป็นยี่สิบห้าที่เราอยู่ราคาดีได้เพราะเราขายเอาปริมาณขายน้อยๆอยู่ไม่ได้หรอกราคาเนี้ย แต่เราจะทำรสกลางๆเพราะว่าเราจะไปเอาออกเผ็ดออกหวานคือถ้าใครชอบเผ็ดเราก็มีพริกน้ำปลาอะไรเงี้ยให้เติมอ่ะ แต่เราจะไม่ค่อยเน้นหวานนะเราว่าหวานมากก็ไม่ดีเนาะแต่บางคนที่เขาชอบหวานเขาก็ขอน้ำตาลเติมตอนนี้ราคาใหม่นะถ้ากะเพราอย่างเดียวก็ยี่สิบห้าบาทถ้าใส่ไข่สามสิบไข่เจียวยี่สิบบาทแต่เราไม่ได้ใส่หมูแล้วนะไม่ใช่หมูอย่างเดียวนะที่ขึ้นน่ะเครื่องปรุงก็ขึ้นโฟมก็ขึ้นไข่ก็ขึ้นข้าวสารก็ขึ้นมันขึ้นทุกอย่างไม่มีอะไรไม่ขึ้นหรอกเราก็ไม่อยากปรับราคาตัวเองขวัญใจคนจนน่ะไม่ไหวจริงเราถึงขึ้นน่ะขึ้นก็ขึ้นแค่ห้าบาทปริมาณก็อิ่มเด็กนักลงนักเรียนเมื่อก่อนตัวเองเป็นนักเรียนเคยมากินปะล่ะสมัยก่อนลูกค้าเรานักเรียนเยอะก็เป็นคนในพื้นที่นี่แหละ ถ้าเราตั้งร้านเสร็จก็ประมาณหกโมงเมื่อก่อนมันจะมีพวกผับพวกเธคนะมันก็จะสักตีหนึ่งตีสองเดี๋ยวนี้ก็แค่เที่ยงคืน ตั้งอยู่หน้าโรงพักสภ.บ้านโป่งเลย